อืม สบายดีพรสวรรค์ studios เนาะมื้อนี้พรก็สิมาฮ้องเพลง พรแต่งขึ้นมาได้ประมาณอาทิตย์แล้วล่ะ พรบ่ฮู้สิตั้งชื่อจั่งใดเนาะแต่ว่าพรก็เลยตั้งชื่อว่าแยกใจบ่ออกเนาะ มาฟังกันเลยเนาะ ถ้าม่วนหรือบ่ม่วนก็คอมเมนต์บอกพรได้เนาะ เดี๋ยวค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ แยกใจบ่ออกคำว่ามีผัวกับโสด พยายามสะกด หัวใจบอกว่ามีผัว แต่ใจกะดื้อ มันฝืนไปแอบฮักเขา ครอบครัวบ่เอา ฮักเขาจนขึ้นสมอง พอเขาเข้ามา หัวใจด้านซาไปหมด ดับอนาคต อยากโสดขึ้นมาทันที ผัวดีทุกอย่างบ่มีข้ออ้างเวลาใช้งาน แต่ใจมันกะดื้อด้าน เบิ่งมันคืบคานฮักเขาจนได้ บังคับหัวใจ จักสิได้ดนบ่โน ย้านเดย้านผัวมาพ้อ เวลาแชตไปหาเขา นัดพ้อบ่ได้ นั่งแอบแชตไลน์หายบ่เซา งานการบ่สนบ่เอา จั่งแม่นซั่วเนาะเฮาจนคนเขาเว้าให้ แยกใจบ่ออกคำว่ามีผัวกับโสด คิดเองไปหมด บ่ย้านโทษหรือว่าบาปกรรม ถ้าถลำไปมากนรกสิลากบ่ฮู้สึกตัว พยายามฮักลูกฮักผัว อย่าได้คิดชั่วอีกเด้อหัวใจ พอเขาเข้ามา หัวใจด้านซาไปหมด ดับอนาคต อยากโสดขึ้นมาทันที ผัวดีทุกอย่างบ่มีข้ออ้างเวลาใช้งาน แต่ใจมันกะดื้อด้าน เบิ่งมันคืบคานฮักเขาจนได้ บังคับหัวใจ จักสิได้โดนบ่น้อ ย้านเดย้านผัวมาพ้อ เวลาแชตไปหาเขา นัดพ้อบ่ได้ นั่งแอบสัตว์หลายหายบ่เศร้า งานการบ่สนบ่เอา จั่งแม่นซั่วน้อเฮาจนคนเขาเว้าให้ แยกใจบ่ออกคำว่ามีผัวกับโสด คิดเองไปหมด บ่ย้านโทษหรือว่าบาปกรรม ถ้าถลำไปมากนรกสิลากบ่ฮู้สึกตัว พยายามฮักลูกฮักผัว อย่าได้คิดชั่วอีกเด้อหัวใจ จบแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกพรได้เด้อเจ้าเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวพรก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ ขอบใจหลายที่เขามาเบิ่งเนาะที่เขาที่อันเสียสละเวลาเขามาเบิ่งเขามารับชมผลงานของพรเนาะ โอกาสหน้าถ้าพรมี เพลงมาหรือว่าจะ cover ใหม่เนาะแล้วพรก็สิคอยทยอยลงเรื่อยๆเนาะสำหรับมื้อนี้พรก็ขอขอบอกขอบใจหลายเนาะ บ๊ายบาย